Birthday to you. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday to <laughs> บวยหมดจุดใหม่จุดใหม่ถูกไว้หมด
เอาเดี๋ยวก่อน
อันนี้ที่เคยเฮ็ดบ่ดีกับแม่กะขออโหสิกรรมเนาะ เอาเฮ็ด ต้องสิว่า
อันนั้นเฮ็ดบ่ดีกับขออโหสิกรรมแอ๊เฮ็ดดีกับแม่ขออโหสิกรรม
ก็ขออโหสิกรรม
มานั่ง มานั่ง มานั่ง
อโหสิกรรมแม่ดี
มาเจ๊ เจ๊ เจ๊
บ่ให้บาปบ่ให้กรรมบ่ให้เวร
บอกไปแล้วคะมันเลย
ว่าเอามาหยังล่ะวะขนม
เอา
อันก็อวยพร
โอ้ย
โอ้ยตายเลย มาเจ๊ เจ๊
พี่ก็ถอยแม่ไป
ก็ต้องการแล้วก็แจ้ง
ไป
มา มา มา
เอาขันกันเด้อ เอาใส่ให้เป็นตัวอย่างแล้ว ใส่เป็นตัวอย่าง
มาให้เลยนี่
อีพ่ออีแม่เด้อครับเด้อ ก็คือ ครับ
คือป้าผมว่านะ อันใดลูกเฮ็ดผิดพลาดไปก็ขอให้พ่ออีแม่อโหสิกรรมให้ลูกนำ
ไปแล้วจะบอกคำใดว่า
ลูกสิเริ่มต้นตั้งใจใหม่ สิบ่เป็นคนดื้อ สิบ่หยัง ให้พ่อแม่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ ในน้อยนี่ร่มโพธิ์ร่มไทรอยู่บ่นี่น้อย ครับ ครับ แล้วก็ที่สำคัญผมขอเงินพ่อกับแม่นะครับ จัก 30,000 ไปตั้งตัว อันตัวนี้สุขสันต์อันวันเกิดพ่อแม่มันเป็นครบรอบ ครบรอบวัน 12 แน่นอนป่ะ วันแม่ วันแม่ วันแม่
ครับผม ครับ
พันหาเด้อ
ของอีพ่อนะ ไม่ได้อีแม่ข่อย ครับ ครอบครัว
อ้าว หายเคราะห์หายโศกโรคภัย หายทุกสิ่งทุกอย่าง
นั่ง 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 นั่ง
นั่ง นั่ง ต่อคิว ต่อคิว
ต่อคิว ต่อคิว
หืม ผู้เสื้อเหลืองๆ นั่นคือนางซ้ำพ่อซ้ำแม่นั่นเนอะ
พูดแล้วพูดเสียงไหว
เอา นี่ยัง นี่ยัง
จ่าจ่าไอ้ติ
ครับ ตากับยายนำ เอาบ่ เอาเพิ่นบอกว่าแนมกล้องแนมบ่สน
อยากมอบแล้ว อยากมอบแล้ว
ไปตีก่อนตี เอา เอา
อะไรเต้ไว้ได้เต้ บอกเนี่ยได้ก็ได้ไว้
โอ้ย
พี่ขันอยู่พี่
เอาไปให้ ไปให้อีกไป
โอ้
เสนาว่าดี
เดี๋ยวนี้นะนี่เป็นของขวัญ
เดี๋ยวบ่ เออ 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 ไอ้หยัง มักอีหยังกัน บักหมี่มันนั่น บักอื้อ
เจ้าบักอื้อเป็นของขวัญ มาเฮีย
เนี่ย
คือวะ เดี๋ยวคือของขวัญเอง
บักนี่แฮงคักเลยเมื่อคืนนี่ เออ เครียดให้พ่อให้แม่
ตักก่อนเหรอ
บ่ได้รู้ที่ตัก แต่ว่า
เอา เอา เนี่ย เพิ่นคือแนวคักแท้
คนบ่คือเหรอ
อาจารย์นี่บ่คือ เออ บอกง่ายสอนง่ายทุกคน
คือกัน
บ่ให้บาป บ่ให้กรรมหยัง
อโหสิกรรม
เอาไปก่อน
เออ ไปก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวคือแบบว่า ไอ้บอกคือมันเนี่ย
เอา
เอาส่งหมอบ ส่งหมอบก่อน ส่งหมอบ เฮ้ย จับ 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 คือ
ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย
โอ้ย ครอบครัวสุขสันต์อีหลี